สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูนะครับบอนสี ที่ผม เลี้ยงไว้นะครับ เป็นบอนสี ที่เยอะตอนนี้ก็ไก่ราชาวดีนะครับ แล้วก็ อิเหนา นกกระทา หัวแดง นะครับ แล้วก็ ลูกไม้ป่าก้านดำสาวน้อยป่าแป้ง นะครับ ก็ มาชมนะครับ เลี้ยงดูอย่างดี นะครับผมก็มีแบบ สีแปลกๆ มีด่างด้วย นะฮะ แต่ละหลอดนี่ก็ แจ่มๆทั้งนั้นเลย นะครับ แล้วก็ มีแบ่งปันไปให้คนนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าต้นไม้มันเลือกเจ้าของนะครับ ผมจะขายต้นไม้ตามที่ ต้นไม้อยากไปนะครับ ถ้าต้นไม้ไม่อยากไปผมก็ไม่ขายครับผม นะครับ ก็มีหลายต้นเลย จะพามาดูในดง นะครับ ผมเลี้ยงไว้ประมาณสักสามเดือนได้นะครับผม ผมให้ต้นไม้เลือกเจ้าของเองว่าจะไปอยู่กับใคร นะครับ มีก็แบ่งปันนะครับ แต่ขอให้น้อง ต้นไม้เป็นคนเลือก เองครับผม ผมอยากจะศึกษาในเรื่องของว่าถ้าเรา สามารถผสมข้ามสายพันธุ์เนี่ย ทำอย่างไร แล้วก็ ดูการเจริญเติบโตการแตกสี นะครับ ดูการ ฟักตัวใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ที่ผมศึกษามานะครับ การฟื้นฟูน้อง การแบบ ได้น้องมาแบบเฉาๆเหี่ยวๆเนี่ย เราจะฟื้นฟูน้องยังไงนะครับ ก็กำลังศึกษานะครับ เดี๋ยวถ้ามี ข้อมูล ที่เป็นประจักษ์มีผลลัพธ์ก็ จะมาแชร์กันนะครับ ความรู้กัน นะครับ มีต้นหนึ่งนะครับ สูงมากไกลคอยาวไหมนะครับผม ก็ นี่นะครับ การกัดสีน้องผมก็ยังต้องลองผิดลองถูกหลายๆอย่างนะครับ การกัดสีนะครับ แต่ในการฟื้นฟูน้องเนี่ย ผมก็พอมีความรู้มากแล้วว่าว่าเราต้องใช้ดินยังไง ต้องดูแลแบบไหนนะครับ เลี้ยงบอนสีไม่ยากครับ แต่เลี้ยงให้สวยยากกว่านะครับ ผม ก็ขอฝากคลิปนี้นะฮะ ใครสนใจ บอนสีก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม นะครับ มีนะครับผม ผีเสื้อชมพูด้วยแล้วก็ปาเตะ นะครับ ก็หลายสายพันธุ์แล้วอาจจะเป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่โด่งดังมากนะครับ ผมก็เลี้ยงตามรัดดวงผมนะฮะ ก็ เลี้ยงทุกต้นก็เลี้ยงอย่างดี และก็ศึกษาอย่างดีด้วยครับผม ฝากคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ